โลได้ครับ
โอ้โห นี่ถือว่า
แทบจะไม่ได้กินข้าวกินอะไรเลยครับ
<laughs> แล้วเกมการชกวันนี้เป็นไงบ้างน้อง
ก็ ฟื้นครับให้น้ำเกลือฟื้นก็มีแรงต่อยมีแรงชกได้ครับ
เออ มี
ก็
ชก
อาจารย์อนุรักษ์วางแผนมาให้ตี 3-4ก็ทำเต็มที่เดินเต็มที่เลยครับ
แล้วหนักใจช่วงไหนมันพิเศษไหมหนักใจช่วงไหน
ก็ยกแรกครับโดนเตะขาก็มีอาการนิดหน่อยครับ
โอ้ตอนนั้นมีอาการเจ็บขาเหรอ
ครับยกแรกมีอาการ
แล้วได้บอกอาจารย์นะได้บอกอาจารย์ไหมเนี่ยว่าเจ็บขา
ก็บอกอยู่ครับ
เหรอ
แต่ว่าบอกอาจารย์ว่าสู้เต็มที่มาผมสู้ให้เต็มที่
อ่า อ่า
ทำเพื่ออาจารย์อนุรักษ์โดยเฉพาะเลยครับ
โอ้โห วันนี้เราได้ยกไหนบ้าง
ยก3ยก4ครับ
ฮะ
ยก3ยก 4 ครับชัดเจนมากเลยครับ
ยกสามยกสี่ได้นะ โอ้โหโอ้ วันนี้ป้องกันเข็มขัดแชมป์ครั้งแรกใช่ป่ะขอบคุณใครบ้างเอาบอกเลยขอบคุณใครบ้าง
ครับ ก็ขอบคุณอาจารย์อนุรักษ์ครับเทรนเนอร์ สอนผมทุกเช้าทุกเย็นเลยครับ
ขอบคุณใครอีก
ก็ขอบคุณเสี่ยแขกครับที่ให้โอกาสผม
อ่า อ่า
ได้กลับมาต่อยมวยที่แบบ
อ่า
จริงจังครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่น้องพีเคช่วยกันปั้มให้ผมด้วยครับ
อ่า แล้วครับเดี๋ยวไปแล้วฉีดเท่าไหร่ครับเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ